จุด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  นี่นะสบายได้สบ สบ สบายตาหูเย้สบายนี่ไม่มีอาวุธ เย้สบายไม่มีอาวุธเย้ สบายแบบนี้มีอาวุธหมดแหละ อ่าสบายตัวนี้นี่สบายสบายโทน ลาลา เฮ้ย เฮ้ย
เขานอนไม่ได้วินนอน
ตอนทำฐานหรอก
ในจะมองและจะมันไป
ลูกจะได้ค่ะ เลยถูก
ตรงนู้นอ่ะ ไปเก็บไว้
ไม่ตังค์สิบบาท
อัน ร้อยนะป้าซื้อมา จ่ายตังค์ไหม
หลายตังค์
ซ่อมจักรยานเท่าไหร่
ซ่อมจักรยานแล้วหกสิบ
กวินต้องออกเท่าไหร่ใส่ถุงมาเออใส่ถุงมาด้วย
ออกแปดสิบ
ไป เฮ้ยขบวนขบวนค่ะ
ไว้แล้วโครงกระดูกซี่แกลกเนี่ยไว้
เก็บเอาเพื่อนมันอยู่ตรงไหน เพื่อนมันอยู่ตรงไหน
มันมีเพื่อนด้วยเหรอ
อ๋อตัวอื่นๆมันอยู่ตรงไหน
ว่าอะไรตายกันหมด
มันนะ มันหายไปแล้วพ่อพูดมันอ่ะ พ่อหายไปอ่ะค่ะ
ไว้เล่นไหม เล่นไหม
เล่นดูวิน
ยังเล่นอยู่
เขาต้องอุ่นเล่นหน่อยเร็ว
แล้ววันนี้เอาไว้เล่นอยู่ไหมครับไว้ครับ ไว้เนี่ย
เล่นเล่นดูตอนวิน
เหรอ งั้นเขาไปซื้อไว้ที่สนามหลวงป้าไปซื้อมา มันเป็นของเล่นเด็กไหมที่เขาเล่น อ่าอ่า
จะเป็นสัตว์ โบราณป่ะ
เล่นอยู่นะไว้ทิ้งนะ
เล่นเล่นดูวิน เที่ยวจุ่ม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 
เก่งมากเลยครับ
ไป
แต่ว่ารับสารภาพคดีเดียวคือคดีปลอมแปลงและแอบอ้างใช้พระปรมาภิไธย
เขาถ่ายรูปอะไรอ่ะ
เจ้าตัวไม่ขอประกันตัวครับ กำลังตำรวจไปบุกค้นที่วัดปรากฏไปเจอหมูขอไปเจอกวางด้วย
ถ่ายรูปทำไมอ่ะ ถ่ายรูปอะไร
เดี๋ยวจะมาไล่เรียงว่าผิดกฎหมายหรือไม่รวมไปถึงประเด็นร้อน
ลงมาครับ ลงมา
ภาพในโลกออนไลน์ พระพุทธอิสระถ่ายภาพร่วมกับ
โอ้โหคุณโทสอนสวยมากเลยเนาะ อ่างั้นลองนั่งขัดสมาธิไว้นั่งขัดสมาธิไว้นั่งขัดสมาธิเป็นไหมไว้นะนั่งแบบนี้สบายไหมคะไว้
โอ้
ไว้ ไว้นั่งนั่งขัดสมาธิไม่เป็นหรอคะไว้ไว้แบบเนี้ย
สามตัว
แล้วคืออะไร
ตัวนี้เป็นตัวซอมบี้ มันด้วยซอมบี้นักขี่อวกาศ
แล้วซอมบี้
มันจะมีซอมบี้
ฉันไปสร้างหุ่นยนต์หนึ่งตัว
มาไปสร้างเลย
เห็นไหม ดูดิจะผ่านละ ต้องซ่อม เขาหยิบอยู่นี่คุณ รีบซ่อม
เล่นอะไรกัน ปิดไฟครับไป
เล่นบอลป้องกันเลย เดี๋ยวถ้าป้าถ้าป้าขายบ้านนี้ให้เราเราจะสายเทเดี๋ยวก็เลี้ยงปู
เอาน้ำทะเลมาเทไหม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งด้วยกันเนาะมา
ไม่ไม่ไม่
มันก็เหมือนเป็นจรวดไงไว้จรวดจรวดคู่อ่ะรู้ไหม เขาเคยมีแบบใหม่นะไว้จรวดแบบเนี้ย เขาเคยมีโอ้โหจรวดนี่เอาไว้มานั่งตรงนี้มา
ไม่เอาอ่ะไม่ไม่เอาตรงนี้ ฉันจะนอนคนเดียวเอง
อืม
ไม่
ปรับนั่งไว้หลบหน่อยวินปรับนอนได้เองนะหลบหน่อยมานะเดี๋ยววินจะปรับนอนให้ไว้ดูนะ
เวน
อะไร
ห้องส
อย่า
ทำไมไว้เล่นอย่างนั้นล่ะมันก็ทิ่มโดนหน้าหรอก วินวินเดินแบบจะโดนน้อง
วินมาหาแม่หน่อยดิ
ครับ หรือว่าใช้ส้มจริงๆเลยก็ได้ ส้มจริงๆก็สามารถ
ยี่สิบสองเดือนห้าให้มันไม่ ยี่สิบสองเดือนเดือนอะไร
เครื่องมือ เยี่ยมมากฉีดไปเลย นั่นแหละฉีดไป
เย้
เอาไว้ ฉีดตรงนกแก้วด้วย ฉีดตรงพืชที่สอยลงมาเอาไว้ อันนี้ไว้ตรงนี้ด้วย ตรงพืชที่ร่วงลงมานี่แหละ ไม่ใช่
ไปสวัสดีครับไม่มีครูด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ